ไขข้อสงสัยลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วจะลงทะเบียนเราชนะได้หรือไม่ วันนี้คชามาแชร์จะนำข้อมูลเหล่านี้มาฝากคุณผู้ฟังค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โดยคุณกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงการคัดกรองผู้ที่รับเงินเยียวยา 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนเนี่ยใครควรจะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะและใครไม่ควรได้รับสิทธิ์รวมทั้งผู้ที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะจำนวน 3,500 บาทอีก 2 เดือนหรือไม่นะคะซึ่งเขาก็ได้ตอบมาเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะคะข้อ1เนี่ยนะคะไม่ซ้ำซ้อนและทับซ้อนกันวิธีการดูแลเนี่ยรัฐบาลจะดูแลคนทั้งประเทศด้วยการใช้ negative list นะคะรัฐบาลจะดูแลคนที่ควรจะได้ข้อ2ค่ะ ดูจากจำนวนคนทั้งประเทศว่ามีจำนวนเท่าไหร่ใครไม่ควรได้บ้างจะตัดออกไปนอกนั้นก็ได้หมดนะคะ ข้อ3ถ้าใครเคยอยู่ในระบบไหนที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่เราจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ข้อ4ถ้าไม่มีประกันสังคมดูแลจะได้รับเงิน 3,500 บาทจากโครงการเราชนะถ้ามีประกันสังคมดูแลอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ ข้อ5นะคะข้าราชการเนี่ยจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นข้าราชการที่ถูกเลิกจ้างถึงได้ ข้อ6นะคะมีคนได้รับ2เด้งทั้งคนละครึ่งและเราชนะได้ แต่จะต้องมีการกรองอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งจะมี negative list อยู่แล้วว่าใครที่จะได้หรือไม่ได้นะคะส่วนข้อ7นะคะคนที่เคยได้รับเราไม่ทิ้งกันรอบที่แล้ว 15,000 บาทจะไม่ได้รอบนี้หมดทุกคนต้องมีการคัดกรองอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเว็บไซต์ www.raochana.com เนี่ยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะโดยจะแจกเงิน2เดือนคือเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,000 บาทค่ะก็เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาเนี่ย ก็จะนำข้อมูลข่าวสารมาบอกคุณผู้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ